ห่วยห่วยห่วยโอ้ยหัวหน้า
ใช่
คือได้มันแท้น้อคือได้มาตากข้าวจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้มาตากข้าว
โอ้มาทีที่จังเลยล่ะ
คือได้มาตากข้าวคือบ่ขาย
ห่วยเอาเปียกเขาบ่รับเนาะ
อิหยังเกาะ
เอาเปียกเขาบ่รับ
ข้าวเปียกเขาบ่รับ
เออ
โอ้ยเนาะ
เขาต่างโลละจักบาทปะห้าบาทบ่
ข้าวใหม่โลละเท่าใด
ห้าบาทเขาเก้าโลละหกบาท
ข้าวเก่าโลละหกบาท
เออมาม่าห่อหนึ่ง
มาม่า <laughs> มาม่าห่อจักบาทเกาะ
หกบาท
มาม่าห่อละหกบาท
ที่สองบาทไม่มีเลย
ห้วยข้าว ข้าวเก่าโลหนึ่งส่ำห่อละส่ำมาม่าติซั้น
แม่นถึงแฮง
โอ้ยเนาะ
แล้วยังดูอี
ตายตายแนวนี้
บ่คุ้มเด้อค่ารถเกี่ยวไปเบิดหลายแล้ว
เบิ่งพี่น้องครับ
ค่ารถเกี่ยวในค่ายาครับอุ้ยโอ้ยังหลาย
โอ้ บ่บ่ได้ค่ารถเกี่ยวซ้ำเนาะ
บ่เฮ็ดนาบ่ได้กินข้าวซื่อบ่ได้นาหวังกำไรเลยเกิน
เนาะ
แม่นบ่เหลือหยัง
บ่คุ้มค่าปุ๋ยเนาะ
บ่คุ้มเอาอีหลีบ่คุ้ม
พอได้กินซื่อๆ
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด แม่น
แต่ก็ขาดทุนบ่ล่ะก็สิขาดตั่ว
โอ้ ขาดหลายแฮง
เนี่ยบ่คันคายบ่คือบ่ใส่เอาหมวกเนี่ย
บ่มึงยามข่อยไปจ้อยไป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 ยิงหัวท้ายเนี่ยไปไปไปงานหยังมัน
คือบ่ใส่เอาเสื้อเสื้อแขนยาวคือบ่ใส่เอา
ก็บ่อยากใส่เนาะก็บ่อยากใส่
ย้านคนบ่รู้บ่ว่าเชียร์ทีมอ่อนอ่อนน่ะ
โอ้ยคนบางคนก็แพ้อยู่เบิดมื้อเด้เมื่อวานก็แพ้เห็นบ่สองศูนย์เตะยังเตะงูเตะเขาเจ้าของโอ้สงสาร
เป็นเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดมื้อแลงนี่ลิเวอร์พูลมันสิสู้เขาได้บ่ไปเยือนเวสต์แฮมเดะเวสต์แฮมฟอร์มดีเดะ
สามศูนย์ไม่ต้องพูดเยอะ
สามศูนย์อีกแล้ว
แม่น
ถามแมตช์ใดก็มีแต่ว่าสามศูนย์เว้ยบ่มีสกอร์อื่นเลยไผยิงบัดนี้กูว่าบักซาลาห์อีกคักๆนั่น
อ่ะ ซาร่า เออมานี่
บักนั่นเอาอีกแล้ว
แล้วก็มันสตีเฟน
สตีเฟนเจอราร์ดมันบ่อยู่แล้วมันเซาเตะแล้วโอ้มันอีหลีว่ะพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอันนี้คือภาพเบื้องหลังของดรีมฮอนดร้าเวฟนะครับเพิ่น
เอาหลักชาแนล
เพิ่นเพิ่นอันนั้น
เอาหลักขายก้อยหรอ
เพิ่นกวดข้าวแม่ใช้กวดข้าวยังวะบ่กวดก็บ่ได้ติล่ะบ่กวดแม่บ่ให้เงินอั่นเติมเติมเน็ตเนาะบ่ได้แชตหาผู้สาวเดะ
เอาเรา โอ้ย
บ่ได้แชตหาอีตาถั่ว
โอ้ยดีไร
เอาถามอีหลีถามอีหลีเดี๋ยวให้รถเพิ่นไปก่อนถามอีหลีอั่นผู้แชตแชตคุยกับผู้สาวทางไหนก็ว่าเว้าให้ฟังมึง
เจ้าเนาะ ทางทางมันกู
<laughs> ผู้สาวยังขุดโอ้
โอ้ยเด้อโอ้ยเนาะ
โธ่โธ่มักผู้สาวบ้านเดียวกันกับอาวรักตัวนี้
โนโนโนโมแมน
ฝะโอ้ร้ายกาจแท้วะผู้สาวตาถั่วทางไหนบุ
โย่ไม่อยู่เลย
พุงใหญ่ๆผู้สาวก็มักเว้ย
โอ้ย
ป๋าบ่เขาเห็นคือเสี่ยชัดนะชอบเรียกหยังก่อเรียกทั้งอ้วนเรียกทั้งอุตุเรียก
ว้าย ว้ายโอ้ย เว้ยเอ้ยเนาะ
เรียกป๋าครับป๋าขาบ่
เอาไปทีแม่ง
โอ้ยเนาะ
เอาหลังเอ้ย
นี่แหละครับ ปัญหาที่อ่าชาวนาบ่แม่นแต่พวกเราพ้อครับ ชาวนาทั้งประเทศเจอตอนนี้
เอารักก็เจอครับ
<laughs> ข้าวกิโลละห้าบาท มันสิไปคุ้มอิหยังล่ะ ค่ารถเกี่ยวก็บ่ได้ ค่าข้าวปลูกก็บ่ได้ ค่าจ้างคนก็บ่ได้ ข้าวเก่าโลละหกบาท น้ำหนักก็บ่มี ข้าวเปียกเสือกบ่ซื้ออีกบัดนี้ นี่ล่ะ ก็เลยได้เอามาตากนี่ล่ะ ยากอีก ยากหัวหน้าเพิ่นอีก เป็นจั่งใดโอ้ย
ฝาก
เพิ่นบ่ซื้อซ้ำ
ฝากถึงอารักชานะครับ
ไปยากหยังเอารักชาติ <laughs> เฮ้ย เอารักชาติเราเป็นแฟนบอลแมนยูเดะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวสิพาไปหาเอารักชาตินะครับ เราเป็นแฟนบอลแมนยู
มาขายก้อยยามแลงเนาะ
เราเฮ็ดเพจคือกันนะ
ถามเจ้าเราถามหาเจ้าอยู่
เราเป็นอ่า รปภ. เจ้าหน้าที่รปภ. อยู่ที่
เอารักชาเอา
โรงเรียนสกวนะฮะ อ่า คนที่ดีมเว้าถึงดู๋ๆนั่นล่ะ เอารักชาติ เราเป็นแฟนบอลแมนยูเดะ เราฝากดีมมาอยู่ว่าชนะแมนยูได้ก็บ่ได้แชมป์ดอกลิเวอร์พูลเลาว่า
โอ้ยเช่นกันครับ
เราเป็นแฟนตัวยงเพจเรานำเดะ
มันธรรมดาแหละ
แต่เราก็เป็นแฟนตัวยงเพจเลาคือกันแม่นบ่
ไม่ว่าสุขีบอกมาเป็นสุขีเลยโปรโมทเลย
เนี่ยเอ้ย
เอารักชาติเนาะ
เอาฝากเป็นกำลังใจให้ อั่น พี่น้องชาวนาไทยแหน่
เป็นกำลังใจให้ชาวนาไทยครับก็ถ้า
โอ๊ยก็ให้อ้ายเว้าจบก่อนแหน่
รัฐบาลนะครับ
เอาดีดีเอาดีดี
ฮะ
เอาเอาพี่น้องชาวนาไทยก็พอ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาไทยก็พอ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องประชาชาวนาไทยนะครับก็สู้ๆกันครับราคาเขาถือก็มาม่านะครับมาม่าเขาได้หกสิบหกบาทยังมีเลยสู้นี่สิบหกสิบสองบาทยังมี
เออ
เออเงืดนะจ๊ะ
ครับผู้ใดว่างก็มาตากซอยหัวหน้าเพิ่นแหน่ครับ เพิ่นสิไปหาผู้สาว ผู้สาวตาถั่วทางใดบุมามัก